Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you
สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนนะครับจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะครับแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันที่โกดังบรรจุถังนั่นเองโกดังที่เก็บถัง สองร้อย ลิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด หนึ่งร้อย ลิตร สองร้อย ลิตร แล้วก็ สามสิบ ลิตรนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นเป็นเทคพิเศษนะครับที่เราจะมาทำการถ่ายทำกันก็คือว่าวันนี้มีลูกค้านะครับสั่งถังนะครับเป็นถังเหล็กนะครับสองร้อย ลิตรครับแบบนี้ครับพร้อมฉีดโฟมนะครับเต็มถังจำนวนนะครับสี่สิบเจ็ดใบครับวันนี้เราก็เลยมาทำการถ่ายทำให้ดูว่าไม่ว่าจะเป็นถังพลาสติกถังเหล็กหรือว่าถังร้อยลิตรสองร้อยลิตรถังต่างๆเราก็ฉีดได้หมดนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะสั่งมาเลยครับเราสามารถทำได้หมดครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ขั้นตอนในการเรียงครับแล้วก็ดูความสะอาดในถังนะครับตอนนี้เราก็เทน้ำออกจากถังหมดแล้วเทสิ่งที่แบบว่าเป็นสารเคมีออกจากถังออกหมดแล้วแล้วก็ถึงทำการจะเริ่มฉีดได้นะครับเราจะเรียงเป็นรูปแบบนี้ครับเรียงเป็นสองฝั่งครับเราจะฉีดซ้ายขวาไล่ไปสองฝั่งครับทั้งหมดสี่สิบเจ็ดใบนะครับวันนี้และวันนี้พอฉีดสี่สิบเจ็ดใบเสร็จเราก็จะฉีดถังสองร้อยลิตรต่อนะครับเพราะว่าออเดอร์ลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูครับว่าขั้นตอนการฉีดและการทำงานของเราเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามมาดูครับแล้วก็ดูว่าความแตกต่างครับระหว่างถังเหล็กกับพลาสติกเนี่ยแตกต่างกันยังไงฉีดแล้วแตกต่างกันยังไงฉีดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาให้ข้อมูลกันอีกรอบนึงครับ
Kicked it, but I said she couldn't touch now. All she, all she, all she wants to do is kiss and hug. I could go all day, I'ma do my thing. I'ma stay ballin' like it's my driveway. I'ma go all in, party like
ครับและตอนนี้ครับทีมงานของเราก็ได้ทำการเริ่มฉีดนะครับเป็นถังแรกนะครับเป็นถังที่จะเริ่มฉีดไล่จากทางข้างข้างนอกนะครับออกเข้าไปข้างในครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนฉีดแล้วเป็นยังไงครับนี่ครับตอนนี้ครับ ทีมงานเราก็ไล่ฉีดเหมือนกันครับเป็น step เดียวกับการฉีดถังพลาสติกเลยครับก็คือว่าเราจะฉีดก่อนครึ่งถังเพื่อว่าไล่อากาศหรือว่าไล่ไล่ลมออกมาจากจากถังนั่นเองครับไม่ให้ถังอ่ะเกิดการบวมเกินไปหรือว่ามีลมอยู่ข้างในมากเกินไปครับข้างในจะต้องเป็นโฟมอย่างเดียวถังพลาสติกกับถังเหล็กครับความแตกต่างมันก็คือว่าถังเหล็กอ่ะก็จะผุได้ง่ายกว่าเพราะว่าถังเหล็กเนี่ยมีความบางกว่าถังพลาสติกนั่นเองถังพลาสติกอ่ะจะมีความหนา หกถึงแปด มิลเลยนะครับแล้วก็จะไม่เกิดการผุหรือว่าเกิดสนิมรอยรั่วด้วยอย่างเช่นการฉีดถังพลาสติกเนี่ยครับถ้าเราฉีดถังพลาสติกมันจะไม่ไม่เกิดการผุหรือว่าสนิมขึ้นแต่ถ้าเป็นถังเหล็กอ่ะมันจะเกิดการผุแล้วเกิดสนิมขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดการรั่วได้แต่ว่าถ้าฉีดโฟมไปแล้วมันก็ยังสามารถอยู่ได้อีกยาวนานเหมือนกันครับก็ไม่ทำให้แพจมหรือว่าถังจมลงได้นั่นเองครับแต่ถ้าไม่ฉีดโฟมถังเหล็กก็จะรั่วซึมแล้วก็น้ำก็จะเข้าได้ง่ายแล้วก็จมได้ง่ายกว่านั่นเองครับอันนี้ก็คือข้อดีและข้อแตกต่างของการฉีดถังพลาสติกแล้วก็ถังเหล็กนะครับและถังพลาสติกอาจจะอยู่ได้ยาวนานกว่านั่นเองครับ
Wanna try That, wanna bite that. She got a nice, she treat her right, yeah. She's sipping white, yeah. We go all night till we see the sunlight.
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นการฉีดถังเหล็กนะครับนี่ครับเราก็เริ่มไล่ฉีดทีละใบทีละใบครับจนส่วนที่เสร็จแล้วเราจะไปกองไว้ข้างหลังนะครับเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณยี่สิบใบนะครับก็จะเสร็จแล้วแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับกับการชมคลิปวันนี้ของเราความแตกต่างของการฉีดโฟมนะครับถังเหล็กกับถังพลาสติกนะครับก็คือว่าถังพลาสติกอ่ะมันจะบวมขึ้นหัวกับท้ายนิดนึงแต่พอถ้าเป็นถังเหล็กอ่ะมันจะไม่เกิดการบวมขึ้นหรือว่าบวมได้น้อยมากเนื่องจากว่าถังเหล็กอ่ะมันไม่มีความยืดหยุ่นนั่นเองมันก็จะมีการแข็งตัวแล้วก็เซ็ตตัวได้ดีกว่าส่วนถังพลาสติกเวลาเกิดความร้อนมันก็จะยืดหยุ่นแล้วก็บวมหัวบวมท้ายนิดนึงครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ความทนทานนะครับของถังเหล็กกับพลาสติกนะครับก็คือว่าถังเหล็กจะทนทานน้อยกว่าถังพลาสติกเพราะว่าถังพลาสติกเนี่ยจะไม่เกิดการเป็นสนิมหรือว่ารั่วซึมนั่นเองครับแล้วก็จะไม่เกิดทำให้เหล็กผุหรือว่าทำให้อายุการใช้งานน้อยลงนั่นเองครับส่วนถังพลาสติกเนี่ยจะทำให้อายุการใช้งานมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เกิดการแตกได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถอยู่ได้ทนทานนานกว่าสิบปีนั่นเองครับแล้วเป็นไงครับกับวันนี้ที่เรามาทำการถ่ายทำแล้วก็ให้ดูวิธีการฉีดโฟมนะครับถังเหล็กทั้งหมดนะครับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อนะครับสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมนะครับไม่ว่าจะเป็นถังพลาสติกหรือว่าถังเหล็กแบบนี้ครับสองร้อยลิตรนะครับจะมีสีแตกต่างกันไปนะครับก็อยู่ที่โรงถังจะส่งให้เราครับหรือว่าทุ่นเหล็กนะครับโป๊ะเหล็กนะครับแพสูบน้ำแพร้านอาหารทุ่นสูบน้ำต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้นะครับทางช่องด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอดหรือว่า TikTok นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามทุกช่องทางได้เลยครับคอยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใน YouTube ให้กับทีมงานพวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆและคลิปแปลกๆใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท เอ็น เอ็น พี Organize ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
Ask me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.